สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้น้องแคทกะสิ ไปไปไสเอ่ย
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านสามี หลังจากที่ดำนาแล้วก็บ่ได้เคยไปหาเพิ่นจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยสิเมือส่องเบิ่งพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้เมือ มื้อนี้สิเมือจอบเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใด หนทาง หนทาง เมือนาย่าพี่น้อง
เขาเขาก็บ่งามเนาะ
ฮะ
เขาเขาเจ้าก็บ่งาม
อันนี้ก็นาย่าคือกันพี่น้อง ย่าญาติของสามี หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย ปาด อายควันถ่วนถ่วน ฮอดแล้วพี่น้อง นาสามีเฮา ข้าวเลาเขียวงามเนาะ ฮู้กลิ่น
เอ้า
เอ้างัวได้ลูก บ่ทันละได้น้องบ่จักนี่นะ
ได้
งัวได้ลูกพี่น้อง ฮอดเรียบร้อย น้องงัวพี่น้อง มาลักกินน้องงัวเขาเจ้า หญ้าต้มไว้เฮากินก่อน บุญมีพี่น้องเอ้ยมาได้กินน้องงัว
สวัสดีพ่อพี่น้อง เขามาลักกินน้ำงัวเขามานี่ เขาต้มมาได้เหมาะ เจ้าเขาบ่อยู่ดอก
มาเลย มันบ่ดกซ้ำ
เบิ่งซิมก่อน อืม
น้อยเดียว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันก็สิเบิดค่าเคียงและคะแนน
อืม อือหือ
คืออันมาถึงสองทงให้แม่ มันแบบไปแล้วให้มันได้น้ำมันคือเก่าอะ ไปแล้ว น้ำมันลิตรหนึ่งให้มัน ไปเลยให้ถึงน้ำมันให้คือเก่าทุกหนึ่ง ล้างรถให้กูพร้อม
ฝนตกลัดทางพี่น้องเมื่อบ่ได้ซ้ำ แห้งก็แห้งมาว้าว สิได้เมื่ออยู่บ่อันนี้นะ ฝนแห้งก็แห้ง
บรรยากาศยามแลง ยามเที่ยง
บรรยากาศฝนตก มันหนานอนเว้น แห้งก็แห้งมากพี่น้องเอ้ยฝนน้ำล้นไหล้นคัน หน้าดำบ่แล้วอันนี้นะพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยเราสิลงไปโลกาว่าดับอีก
หน้าฝนดำบ่แล้ว กาก็บ่มี ช่วงน่ะก็ฝนบ่ตกก็เลยหยุดดำ เฮ้ย ฝนคือแห้งแท้เฮ้ย
อาจารย์ อาจารย์
ฝนตกนั่นนี่นอนเว้นตุ่มผ้าห่มน้ำล้นไห้ล้นคันอีหลีขนาดน่ะเอ้ยพัน
เนาะ
พูด
บ่อยากสิบรรยายน้ำฝน ถ้าตอนเดือนห้าเดือนหกนี่บ่มี
ผัดบ่ตก
อือ
ผ้าก็ห้องหึ่นๆอยู่ <laughs> ให้ดอก
ใคร ใครแต่มันบ่มีลมแรงคืนนี่ลมแรงกว่าผู้ผู้
เอ้าฝนผ่า
อ้ายบ่จ๋า
ฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ย มาหน้าหญ้าบัดฝนผัดตกไปไสก็บ่ได้บัด น้ำจนล้นไห้ล้นคัน อันนี้นะ พ่อปู่เพิ่นสิเฮ็ดอะนะ เพิ่นสิเฮ็ด ตูบไว้ข้าวบัดเกี่ยวข้าวพี่น้อง บัดเวลาฝนตกก็เอาข้าวไปไว้ในหั้นข้าวก็สิบ่ได้เปียก เซาถอนฝนเอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้อง
เศร้าเรียบร้อย
ธรรมชาติ
ไปเล่นบริการ
เสียงฟ้าก็ฮ้องฮึ่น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 พี่น้อง รถเฮาจอดอยู่นอกพู้น
โอ้ย
เอื้อนแหละพี่น้อง หลังจากที่ฝนเซาตกแล้วน้องแคทก็ สิพา เลาะเบิ่ง นาพี่น้อง นาแม่ย่า นาแม่สามีเฮา พาแต่มาดำไว้ ก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ว่ามันงามอยู่บ่ ฝนตกมื้อนี้แห้งพี่น้องเอ้ย จนมีน้ำ นากระดำบ่แล้วพี่น้อง กะกะเบิดน้ำกะบ่มีช่วงนั้นนะช่วงที่เฮามาดำนะก็เลยป้า ทำได้น้อยเดียวนะ กำลังเขียวพี่น้อง บ่งามดอกพี่น้องดำหละ ยังบ่แตกกกแตกกออยู่ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนี่ หญ้าก็เริ่มขึ้นคือกันพี่น้อง หอมข้าเจ้าจีเฮ็ดปิ้งเฮ็ดเด้ เทียงใกล้ๆ เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณ ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบบุญขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่คอยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจมาให้น้องแคท คอยส่งความห่วงใย ความฮัก เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแคทหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสุทาน สุขสบายดี